สวัสดีครับผม วันนี้สิมาเฮ็ดปลานิลทอดน้ำปลาครับผม ติดตามชมต่อไปครับ ง่ายๆ ครับผม ขั้นแรกครับผม แป้งโกกิก่อนครับผม ใส่นิดหน่อยครับผม น้ำปลาของเราครับผม ใส่หลายสิเค็ม ซาวเลยครับผม ซาวมันเข้ากันครับผม โคเลโคเลครับผม ครับผม เดี๋ยวพาไปทอดครับ น้ำมันของเราก็ฮ้อนแล้วครับผม ปลานิลของเราสิหมักไว้ครับผม ลงเลยครับ เดี๋ยวเรากลับทางกันครับผม ปลาเขาก็เริ่มได้ที่แล้วครับผม เหลืองเอาหื้อแล้ว ครับผม ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันครับผม ปลานิลทอดน้ำปลาเขาก็เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาชิมกันครับผม ตอนหัวครับผม โอ้ กรอบฮอดก้างครับผม โอ้ หัวนอน ครับผม สุดยอดครับผม คักขนาด